พอชาวตะวันตกมาบวชเป็นพระฝรั่ง ความรู้พุทธธรรมก็เริ่มเข้าสู่ทางที่ถูกต้อง ระยะที่สอง ได้กล่าวแล้วว่า อิสราเอลบรูฮอเมอร์เข้าใจเรื่องอัตตาตามแนวคิดแบบอาตมันคล้ายๆศาสนาพราหมณ์ แต่ต่อมาชาวตะวันตกที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาก็ดี พระภิกษุในพระพุทธศาสนาเถรวาทชาวประเทศนั้นๆเองก็ดี ได้แปลพุทธพจน์เกี่ยวกับอัตตานี้กันใหม่ อย่างพุทธภาษิตว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ก็จะแปลกันทำนองนี้ว่า
Oneself is one's own protector, refuge. Cited from What the Buddha Taught by Walpola Rahula, published by Grove Press, New York, nineteen seventy-four, page one hundred thirty.
ตรงกับที่ชาวพุทธไทยทั่วไปแม้แต่ชาวบ้านเข้าใจกันดีอยู่แล้ว ที่จริงเรื่องนี้พระภิกษุชาวตะวันตกที่มาบวชในพระพุทธศาสนาเถรวาทนั้นมีความเห็นลงกันไม่ได้มีปัญหามานานแล้ว มีแต่ฝรั่งนักวิชาการชาวตะวันตกที่อยู่ในเมืองของตนนั้นที่วุ่นวายเรื่องว่าอัตตาเป็นอย่างไร พุทธศาสนามีสอนเรื่องอัตตาหรือเปล่าจนกระทั่งมาจบที่ Professor Richard Gombrich ที่จะกล่าวถึงข้างหน้าจึงมาเข้าสู่หลักพุทธศาสนาแบบเถรวาทจริง เรื่องนิพพานเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตานี้ชาวตะวันตกที่มาบวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาเถรวาทอย่างในลังกาเช่นพระนายานาติโลกาในวงเล็บชาวเยอรมันปิดวงเล็บท่านไม่สับสนไปด้วย ดังตัวอย่างที่ท่านได้เขียนไว้นานแล้ว เช่นในหนังสือ Buddhist Dictionary ในคำนิพพานาว่า
The Buddha is known as the Anattavadi, the truth of anatta, the egolessness and insubstantiality of all forms of existence. Without such an understanding, one will necessarily misconceive Nibbana, according to one's either materialistic or metaphysical leanings, either as annihilation of an ego, or as an eternal state of existence into which an ego or self enters, or with which it merges. Cited from Buddhist Dictionary by Nayana Tiloka, published by Freewind and Company Limited, Colombo, nineteen seventy-two, page one hundred and six.
พระพุทธเจ้าทรงมีพระนามว่าเป็นอนัตตวาที หลักความจริงแห่งอนัตตา คือภาวะไร้ตัวตน และความไม่มีตัวแท้แห่งสภาวะธรรมทั้งปวง หากไม่มีความรู้เข้าใจเช่นนั้น คนก็จะต้องเข้าใจนิพพานผิดพลาดไปตามความโน้มเอียงของตนที่เป็นข้างวัตถุนิยม หรือไม่ก็ข้างอภิปรัชญาว่า ในวงเล็บ นิพพาน
ปิดวงเล็บ
เป็นการขาดสูญของอัตตา หรือไม่ก็เป็นภาวะเที่ยงแท้ถาวรที่อัตตาหรือตัวตนเข้าถึงหรือกลืนรวมเข้าไป และอีกแห่งหนึ่งในหนังสือเล่มเดียวกัน คือในคำว่าอนัตตา ท่านเขียนว่า
While in the case of the first two characteristics, it is stated that all formation, sabba sankhara, are impermanent and subject to suffering. The corresponding text for the third characteristic states that all things are non-self, sabba dhamma anatta. Majjhima Nikaya thirty-five, Dhammabot two hundred seventy-nine. It is for emphasizing that the false view of an abiding self or substance is neither applicable to any formation or conditioned phenomenon, nor to Nibbana, the unconditioned element, Asankhata Dhatu. Cited from Buddhist Dictionary by Nayana Tiloka, published by Freewind and Company Limited, Colombo, nineteen seventy-two, page thirteen.
ในกรณีของลักษณะสองอย่างแรก ตรัสว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวง ในวงเล็บ สัพเพสังขารา
ปิดวงเล็บ
ไม่เที่ยงและเป็นทุกข์ ส่วนพระบาลีที่เข้าชุดกันสำหรับลักษณะที่สาม ตรัสว่า ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ในวงเล็บ สัพเพธัมมาอนัตตา มัชฌิมนิกาย สูตรที่ สามสิบห้า และธรรมบทคาถา ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
ปิดวงเล็บ
พุทธพจน์นี้ช่วยย้ำว่าความเห็นผิดว่ามีอัตตาหรือตัวตนที่อยู่ยงนั้น จะใช้กับสังขารหรือสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งใดๆก็ตาม หรือจะใช้กับนิพพานที่เป็นอสังขตธาตุก็ตาม ก็ไม่ได้ทั้งนั้น นี้ก็เป็นตัวอย่างความลงกันของพระพุทธศาสนาเถรวาทซึ่งไม่มีปัญหา การที่วัดพระธรรมกายมาสอนว่านิพพานเป็นอัตตา ด้วยวิธีทำหลักคำสอนที่มีอยู่เดิมให้คนเข้าใจสับสนไขว้เขวอย่างนี้ เป็นเรื่องของความวิปริตผิดพลาดที่ร้ายแรง ซึ่งชาวพุทธจะต้องรู้เท่าทันแล้วรีบแก้ไข